ฮู้ไปแถวแม่แตงตี้ปะ อะหยัง BPM ปะ
เดี๋ยวไอ้ป้อ เอาไมค์ออกห่างๆ ถ้าบ่มีสตางค์เสี้ยงก้าไมค์หื้อเขา
แล้วไมค์ป้อหิกา
เอ้ย ก็นั่นน่ะมีเบ้ อีวอกเนี่ย ไปผ่อหาป้อมันจะตั้งลุ่มปุ๊ด
อีผู้
เจ้า
ฟัง ฟัง
เออ
ฟัง
ก็ฟังแล้วนะ
ฟังละ
แล้วกูจะว่าหยัง เนี่ย จ๋ำไว้ เจ้า เป๋นผัวเป๋นเมีย เริ่มแรกแค่สูเขามาอู้มาเตาะมาจีบกั๋น มันก็สวมหน้ากากใส่กั๋นละ เหมือนกู้กู้นะ กูจะว่าหมดนะ อ๋อ เริ่มไป อ้ายมีแฟนละ บ่มี วอกละ เริ่มละ อ้ายมีตังค์ก็บ่มี วอกละ พออยู่ตวยกั๋นไป อยู่ตวยกั๋นไป โอ้ย เมื่อแรกรักน้ำต้มผักขมก็ว่าหวาน พอนั่นนานแม้น้ำตาลหวานๆ ก็ว่าขม ตดคนอื่นเหม็นเบื่อสุดเหลือทน ตดของตนเหม็นบ้านก็ช่างมัน เจริญพร
ใช่
เออ วัดไว้